ก็สวัสดีครับ สวัสดีกับชาวโลกนะครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ โหลดโปรแกรม Photoshop นะครับ ตัดต่อภาพนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ ซึ่ง เป็นวิธีใช้ที่ง่ายนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เอาไว้ข้างล่างคลิปนะครับ Photoshop cs6 นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว เวอร์ชันเต็มนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า เมกนะครับ แล้วก็คลิกเนี่ยไปเลย แล้วดูภาพนี้ป้ายจราจร ป้ายจราจรนะครับ นะแต่มันคลิกอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย มันคือ ปกติมันคลิกได้นะครับ อ่านี่คลิกได้แล้วนะครับ ป้ายจราจร ยืนยัน ภาพไม่ถูกนะครับ ที่มีเค้ก เค้กใช่ไหมครับ เค้กเค้กเค้ก มีเค้ก มีเค้กเค้กหรือเปล่าเค้กหรือเปล่า นี่หรือเปล่า ยืนยัน กลับมาที่ป้ายจราจรอีกแล้วนะครับ ยืนยัน อืม ที่มีไข่ ป้ายจราจร Security สูงมากเลยนะ ไม่รู้สูงไปไหน อ่าป้ายจราจรครับ ป้ายจราจร แพนเค้ก ฟังเสียงดีกว่า
Four, eight, one, six,
Four.
แล้วก็โค้ดระวางไว้ช่องด้านล่าง อ่าโหกว่าจะได้นะครับ ดาวน์โหลดก็ยากพอสมควร แต่ไม่เป็นไรครับกระผมก็จะวาง ลิงก์นะครับ อ่า ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมผมโหลดไปแล้วก็เลยขึ้นแบบนี้ครับผมกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดปึ๊บไปเลย ทำการเซฟลิงก์ไว้ก่อน ไม่รอลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้ก็พอ ทีนี้เรา <coughs> พอเราโหลดมาแล้วนะครับ พอเราโหลดมาแล้วให้คุณไปที่ ไฟล์ที่คุณโหลดมา ไฟล์ที่คุณเก็บไว้นะครับจะได้เป็นไฟล์แบบนี้มาครับ ap shop cs หก extended นะครับ คุณก็แตกไฟล์มาแล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ไฟล์หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปติดตั้งได้เลย กด next เลยครับ โปรแกรมนี้ก็น่าจะใช้ได้ทั้ง หกสิบสี่ บิต แล้วก็ สามสิบสอง บิต นะครับ ของผมเป็น หกสิบสี่ บิต รอสักหน่อยนะครับ ในระหว่างที่รอ ทีนี้เราปิดไปเลยก็ได้นะครับ มันจะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ตัดภาพในหน้าจอนะครับ อย่างง่ายนะครับ ที่มันมากับ Windows เจ็ด แล้วก็ Windows แปด นะครับ แล้วก็มีใน Windows สิบ ด้วยนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ เข้าไปที่ Search นี่นะครับ ค้นหานะครับ Windows เจ็ด ก็จะอยู่ค้นหาอยู่ กดปุ่ม กดปุ่ม Windows แล้วก็กดปุ่ม S นะครับ คุณก็พิมพ์คำว่า พิมพ์ไปว่า Snapping นะครับ Snapping ก็ใช้ตัวนี้นะครับ Snapping เป็นอีกตัวหนึ่ง อ่าตัวนี้นะครับ Snip Snipping Tool นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ คุณจะคลิกลากถ้าเป็น Windows เจ็ด คุณจะคลิก เอามาไว้ที่ Taskbar ก็ได้ครับแต่ถ้า Windows แปด ก็คลิกขวาแล้วก็ อ่า แล้วมันจะไม่ยังไม่อยู่ที่ Taskbar ครับคลิกขวา แล้วก็ Pin to Taskbar นะครับ ปึ๊บ โปรแกรมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปปุ๊บบางที นี่จะเป็นการตัดแคปหน้าจอ กดกดคำว่า new ปุ๊บเป็นการตัดนะครับ ตัดเฉพาะส่วนของภาพนะครับ เราคลิกลากตรงไหนมันก็จะตัดตรงนั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเขียนได้ด้วยนะครับใช้ปากกานะครับ กดเซฟนะครับ จะไปที่ไหนก็ได้นะครับ หน้าจอนี้ก็ ก็พิมพ์ชื่อไปแล้วก็เซฟ อ่าอันนี้ก็กดกากบาททิ้งไป จะได้ภาพที่เราต้องการนะครับ พอลบไปนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ Photoshop ก็เสร็จแล้วนะครับเราจะได้ไปสอง สองโปรแกรมนะครับ คือสองไฟล์หนึ่ง หกสิบสี่ บิตนะครับหนึ่งก็จะเป็นสามสิบสองบิตนะครับ คุณจะเข้าไหนก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องคุณหกสิบสี่บิตก็แนะนำนะครับก็หกสิบสี่บิตนะครับ อ่า นี่ก็คือหน้าตา ของโปรแกรม Photoshop นะเราคลิก เปิด รูปภาพนะครับที่เราต้องการ ที่เราต้องการจะตัดแต่งนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ กด Open นะครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพของเรานะครับ อย่างเช่นผมก็เอาภาพของ คิว อาร์ ซี นะครับ มาลอง ตัดดู ภาพ บอซีของผมนะครับ อันนี้คือ layer หนึ่งนะครับ layer หนึ่ง เปิดภาพขึ้นมาอีก ภาพอยู่ไหน อ่าต้องโหลดภาพมาสักภาพนะครับ ที่เราต้องการ อ่าอย่างเช่น The Hulk อย่างนี้ อ้าวอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นอะไร อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี อืม เอาเซฟแล้วนี่ เซฟไปไว้ไหน อ๋อ ถ้าคุณต้องการภาพนะครับ กด Open แล้วก็ กด All All Format ด้วยนะครับ จะเจอภาพทุกอย่างนะครับ ภาพทุกสไตล์นะ อย่างนี้ก็จะเป็น เพิ่มมาอีกภาพหนึ่ง เอ๊ะภาพนั้นมันหายไปไหน กากนะครับ ต้องใช้สีมาอย่างเดียวถึงจะหาย เราก็เป็นว่ามาลองตัดสอง ภาพนี้ก่อนนะครับ ที่จะเพิ่ม ก็ให้คุณคลิก ตรงมุมนี้ครับ Essential นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น สาม ดี นะครับ อ่ามันก็จะมีพวก layer พวกอะไรนี้พวกนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าคุณจะตัดภาพนี้มาใส่ภาพนี้นะครับ ก็คลิกเรียกอุปกรณ์การตัดนะครับพวกนี้นะครับตัดได้หมดเลยนะครับ จะเรียกเป็น นี้ละกันครับ นี่เราสามารถลากได้นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล C นะครับ คอนโทรล C ตัดภาพ ก็มาที่ มาที่ layer ตัวนี้นะครับ กด คอนโทรล V นะครับ เป็นการวางภาพนะครับ แล้วก็กด ตัวเลือกเมาส์นะครับ นี้จับลากได้นะครับ อ่าอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ทีนี้ผมอยากจะเลือก ภาพนะครับ ผมอยากใช้ภาพ The Hulk เข้ามาใส่ อะไรที่น่ารำคาญมากจริงๆนะครับ เน็ตของคุณ อ่ามาละ โอเคนะครับ เราก็ได้ภาพมาแล้วนะครับ ที่จะมาตัดต่อ แล้วก็เพิ่มมาอีกภาพหนึ่งครับเช่น เราใส่ภาพในภาพหนึ่ง อ่านี่นะครับ แล้วทีนี้เราจะตัดภาพตัวนี้มายังไง ให้แล้วนะครับ สมมติว่าภาพมันเล็กเราจะขยายมันใหญ่ ขยายให้ใหญ่ยังไง เวลาเราจะตัดกด กด alternate นะครับ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ขึ้นนะครับ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ขึ้น อย่างนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ให้เราคลิกเครื่องมือการตัดภาพนะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็คลิกนะครับ โอเคครับ มันเราได้ภาพแล้วก็กด Ctrl C ภาพนะครับ Ctrl C Ctrl C นะครับ กดที่ layer นี้ แล้วก็ Ctrl V บางนะครับ แล้วก็กดตัว ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะย้ายนะครับ ย้ายว่าเราจะย้าย layer ไหนภาพไหนเราคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ ย้าย layer ย้ายย้ายภาพตรงนี้เลยได้นะครับ ถ้าเราจะลดขนาดภาพหรือเพิ่มขนาดให้กด Control T นะครับที่ layer นั้น กด Control แล้วก็ T นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา ย่อหรือว่าขยายภาพได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะเอาภาพที่เราขยายเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็แค่ double click นะครับที่ภาพ อ่าอย่างนี้นะครับ ไปที่ layer ที่เราจะต้องการนะครับย้ายอีก Control T นะครับ นี้ จะชัดหน่อย นี่ เดี๋ยวก็ double click นะครับ อ่า ได้ภาพที่ต้องการแล้ว ทีนี้เราก็ทำการเซฟภาพได้เลยนะครับ กดที่ไฟล์ ไปที่เซฟ เซฟไปไว้ไหนก็ได้ครับ ตั้งชื่อแล้วก็ เซฟเป็นภาพขนาด format และภาพที่เราต้องการนะครับ เรากดเซฟไปเลยนะครับ ให้เซฟคุณภาพนะครับ High Quality เอา Maximum เลยก็ได้ กดโอเค เราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ตัดคลิปวิดีโอตัดภาพของเราวันนี้นะครับ มันจะได้มาเป็นภาพนี้นะครับ ทีนี้ผมจะนำภาพนี้ไปใส่ใน YouTube YouTube นะครับ เป็นภาพที่ เวลาเราต้องการ ให้คนเข้ามาดูเยอะๆหรือเป็นจุดที่น่าสนใจ แบบที่อินเทอร์เน็ตอีกแล้ว คุณกดการแก้ไขหรือคลิปของคุณนี่นะครับ กดไปที่ กดไปที่กำหนดค่าของภาพ